ยกทัพทอล์กวันนี้พบกับน้องเนยจิตรกรคนสวย เจ้าของผลงานวาดภาพสุดยอดเหมือนจริง โดยนิสัยชอบวาดรูปทั้งการ์ตูนและสิ่งของทั่วไปตั้งแต่เด็ก จนกลายเป็นการฝึกฝนงานศิลปะโดยไม่รู้ตัว เมื่อถึงเวลาที่เริ่มวาดรูปอย่างจริงจัง น้องเนยจึงสร้างสรรค์ผลงานได้ออกมาชนิดที่เรียกว่าเป็นศิลปินที่หาตัวจับยากเลยทีเดียว กับผลงานภาพวาดสุดยอดเหมือนจริง ที่ใครเห็นแล้วเป็นต้องตกตะลึง ไปพูดคุยกับจิตรกรคนสวย น้องเนยฐานิตลิขิตธรรมรักษ์ในยกทัพทอล์กเลยค่ะ
และยกทัพทอล์กวันนี้ต้อนรับจิตรกรคนสวยนะครับมีดีกรีเป็นถึงดาวคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพเจ้าของผลงานภาพวาดสุดยอดเหมือนจริงอยู่กับเราเช้าวันนี้ครับน้องเนยฐานิตลิขิตธรรมรักษ์ครับสวัสดีครับน้องเนยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และที่อยู่ในมือผมนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นภาพวาดเหมือนจริง ผลงานของเธอ
นี่ Taylor Swift
และ เรียงรายอยู่ข้างๆผมทั้งหมดเลยนะฮะนี่ทั้งหมดเลย
เออ นี่ ทำแบบนี้ได้เนี่ยต้องฝึกนานแค่ไหนคะน้องเนย
น้องเนยบอกว่าแต่ละภาพแต่ละภาพนี่ทำการบ้านหนักมาก
ค่ะ หนักค่ะหนักก็ถ้าพูดถึงว่าใช้เวลาวาดนานแค่ไหนเนี่ยก็มันก็แล้วแต่ว่าความละเอียดแต่ละภาพมันจะเป็นยังไง
ฮะ
ค่ะ
อย่างรูปเนี้ยค่ะหนูก็
ค่ะ
ครับ
ใช้เวลาวาดประมาณเกือบ3ชั่วโมงเป็น
3 ชั่วโมงเองเหรอ
ค่ะค่ะ
<laughs> ที่เราวิชากี่วัน
ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นวันๆตอนแรกนึกว่าเป็นวันๆเลยเพราะว่ารายละเอียดของเส้นผมเนี่ยมันเนียนละเอียดมากเลยอะ
ไอ้กี่นาทีกี่นาทีผมถามผิดผมดู เหรอ
แล้ว
ค่ะ
ภาพนี้ฮะ
นี่ภาพขวัญใจด้วย Taylor Swift
ค่ะรูปนี้ก็เวลาประมาณกันใช่ค่ะรูปนี้
ใกล้ๆกัน นะฮะ
ประมาณ 3 ชั่วโมง
สองรูปนี้จะทำเป็นคลิปลงใน Facebook
ขออนุญาตคุณผู้ชมนะเนี่ยภาพนี้นะฮะ
อืม
นี่ฮะที่
เราจะแจกคุณผู้ชมวันนี้
จะแจกคุณผู้ชมแล้วก็เป็น SMS เช้าวันนี้
ซองเฮเคียวกับซงจุ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
งกิ
ภาพวาดเมื่อคืนเลย
วาดเมื่อคืนค่ะก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาภาพไหนมาให้ทางรายการเนี่ยได้ให้ผู้ชมอีก
ค่ะนี่วาดนานไหมวาดเมื่อคืนเนี่ย
รูปนี้ก็เกือบ3ชั่วโมงเหมือนกัน
เกือบ3 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชม SMS เข้ามาเยอะนะครับ
เออ
4155666 นะครับ
ค่ะ
มีประเด็นเกี่ยวข้องกันอยากได้ภาพเหมือนก็ส่งเข้ามาถามน้องเนยก่อนดีกว่านะครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นงานวาดภาพแบบนี้จากอะไร
พูดถึงเรื่องของแรงบันดาลใจ
ใช่ครับเริ่มต้นได้ยังไง
คือหนูอะค่ะวาดจริงจังเริ่มจริงจังตั้งแต่ตอนปีหนึ่งทีนี้พอหนูได้เข้ามาใน รั้วมหาลัยเนี่ยก็คือเราได้เจอเพื่อนๆนักออกแบบเยอะแยะมากมายทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราต้องมีสักอย่างสิ
อ่า
ที่มันโดดเด่นแล้วก็นำมาใช้กับการออกแบบได้ก็เลยเหมือนกับเริ่มฝึก
ค่ะแต่เห็นเหมือนว่าจับปากกาจับพู่กันอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะอันนั้นคือวาดเล่นนะคะก็
ก็ขำ
ใช่ค่ะเป็นคนชอบวาดอยู่แล้วก็เลย
อืม
วาดมาเรื่อยๆแต่ว่าจริงจังที่สุดก็คือตอนเข้ามหาลัยค่ะ
จะได้แบบนี้มันต้องเรียนมาไหม
หนูเรียนพื้นฐานมาค่ะ
อืมนั่นเนี่ยจะถามพอดี อ๋อเรียนพื้นฐานการวาด
ประมาณก็คือหนูเป็นคนรู้ตัวช้าว่าหนูแบบอยากจะมุ่งมาทางนี้เลย
ค่ะ
ก็เกือบสายแล้ว1 เดือนก่อนสอบก็รีบไปเรียน
เออ
ค่ะแล้วก็ไปสอบแต่ก็ไม่ติดค่ะแต่จริงๆอ่ะในใจก็อยากเข้ามากรุงเทพอยู่แล้วก็เลยมุ่งมาที่นี่เลย
เหรอ
เออก่อนหน้านี้คืออยากสอบอะไรที่บอกว่าสอบไม่ติดเนี่ย
อือหือ
อ๋ออยากเข้า ของจุฬาค่ะ
อ่าคณะ
อือหือ
คณะเดียวกันค่ะ
เดียวกัน
ศิลปกรรมออกแบบนิเทศศิลป์
อือหือ
เออแต่วันนี้เนี่ยจริงๆมันไม่เกี่ยวกับการสอบหรือไม่สอบไม่อยู่กับสถาบันแล้ว
ค่ะ
มันเกี่ยวกับความสามารถของน้องเนยเองแล้ว
ค่ะ
เออวันนี้เนี่ยเสียงตอบรับความชื่นชมลงถึงในโลกออนไลน์เขาชื่นชมเราขนาดนี้ตกใจไหม
ตกใจมากค่ะแต่ก็ คุณที่วาดเซตของคุณจุงกิเนี่ยค่ะก็จะเป็นเซตหลังๆเซตหลังๆแล้วที่ได้รับความ
อือหือ
สนใจอะค่ะ
อือหือ
เซตที่หนูคิดว่าได้รับความสนใจมากที่สุดน่าจะเป็นของฮอร์โมนนะคะซีซั่น
อ๋อ
อ่
3
ฮอร์โมน
า
ใช่ค่ะ
นะฮะมีภาพไหมเดี๋ยวทีมงานเราขึ้นมาหน่อย
ค่ะเมื่อสักครู่เราได้มีภาพไปแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่มขึ้นอีกทีนึง
นะฮะ อ่าฮะ อือฮึ
คือฝึกจริงๆหนักหน่วงเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งตอนนี้อยู่ปีสี่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ ปี
อือฮึ
ปีสาม
3ค่ะ
นี่เซตนี้ฮอร์โมน
เออ เหมือนมาก
ดังขนาดไหน
ใช่ค่ะ
แล้วตัวหนูเองก็หน้าคล้ายๆฝนฮอร์โมนด้วยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่หนูไม่อาจเทียบ
ใช่ไหม
เออ
เทียมเขา
เออ
ทางมหาวิทยาลัยว่ายังไงบ้างพอเรา
สวยมาก
ดังมากๆในโลกออนไลน์
ก็ทางมหาลัยก็ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะไปสอนนะคะเหมือนกับเอาความรู้ที่เราได้รับจากที่นี่อะค่ะไป
โอ้โห อือฮึ
อืม
สอนให้กับเด็กมัธยมอะค่ะเพื่อที่เขาจะได้รู้พื้นฐานแล้วก็
ค่ะ
แนวทางเพื่อที่จะเข้าสานต่อ ในมหาลัยต่อ
อืมตอนนี้อยู่ปีไหนนะครับ
เออ ค่ะ
ปี 3ค่ะ
ปีสาม
ปีสามแล้วคณะศิลปกรรมศาสตร์บอกเป็นดาวด้วย
ค่ะ อ๋อจริงๆไม่ใช่ดาวค่ะคือหนูได้รับรางวัล Popular Vote เท่านั้น
เอา
อื
เองค่ะ
Popular Vote อืม
ม ก็เป็นว่ามีคนชื่นชมทั้งหน้าตาของเรารวมถึงผลงานของเราด้วยเห็น
อือฮึ
ค่ะ
บอกผ่านอะไรมาเยอะกว่าจะวาดภาพได้เหมือนแล้วมีชื่อเสียงในทุกวันนี้ผ่านอะไรมาบ้าง
ค่ะก็พอวาดเนี่ยแหละค่ะวาดหนักมากเลยตอนแรกๆ
อืม วาดหนักนี่คือยังไง
ก็คือวาดทุกวันวันละมีเยอะสุดวันละ5ภาพได้
วันละห้าภาพนี่ภาพละ3 ชั่วโมง
ใช่ค่ะบางทีมันก็แบบน้อยกว่านั้นเพราะว่าบางอันก็ไม่สำเร็จอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อืม
เออ
เป็นระยะเริ่ม
เรียกได้ว่าคลุกอยู่กับการวาดภาพไม่หลับไม่นอนเลยแหละใช่ไหมช่วงแรก
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มีนอนบ้างนิดหน่อยนะคะ <chuckles> ค่ะ
<laughs>
เคย ตั้งใจอยากจะทำเป็นอาชีพไหมคือเป็นอาชีพแบบวาดภาพขายวาดภาพขายเลย
อ๋อตอนนี้ก็เป็นนักวาดภาพประกอบอยู่นะคะนัก
อืม
วาดภาพเหมือนอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมมีใครมาจ้างบ้าง
อืม
ก็เยอะอยู่อะค่ะแต่ช่วงนี้เพิ่งจบ final ค่ะก็เลยยังไม่ได้รับ
สอบเพิ่งเสร็จ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
อย่างภาพลีโอนาร์โด อย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาด A5 ค่ะ
A5 แบบนี้ราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดมีคนมาจ้าง
ก็คือหนูจะมีหลาย rate อะค่ะก็คือถ้าเป็นคนรู้จักหรือว่ารุ่นน้องอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ที่ไม่เกินพันแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ถ้ามากกว่านั้นก็จะตามรายละเอียดของภาพขึ้นไป
อ๋อ
มันเหมือนจริงๆนะคุณรวิฌา
เหมือนมาก
คือเหมือนมากเนี่ยผมนั่งดู คือมันทำไมมันจะเหมือนอย่างนี้ผมนึกว่าภาพถ่าย
ใช่
จริงๆนะเห็นครั้งแรกผมคิดเอ๊ะ
จริง
ทำไมเด็ก ต้องใช้คำว่าเด็กนะอายุ 21เนี่ยเด็กได้ไหม
อืม ใช่ ก็ยังวัยรุ่นอะวัยรุ่นเลยแหละวัยรุ่นตอนต้น
ได้เนาะ ก็วัยรุ่นอะ ทำไมถึง คือจะถามยังไง คือบางคนเนี่ยก็ไปเที่ยวเตร่ไปนู่นนี่นั่นไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่น้องเนยก็กลับมาอยู่กับการวาดภาพซึ่งการวาดภาพเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นการใช้สมาธิอย่างหนึ่งเป็นการฝึกสมาธิได้ดีมากๆ
อืม
ใช้มาก
ค่ะ
จิตเราต้องนิ่งมากๆจิตเราต้องละเอียด
ค่ะ
เออ
ค่ะ
มากๆโดยอุปนิสัยส่วนตัวจริงๆน้องเนยเป็นคนแบบนี้ไหม
คือจริงๆแล้วเป็นคนสมาธิสั้นค่ะ
อ้าว
แบบก็จะชอบ
แต่ใจจดจ่ออยู่กับมันได้นานๆ3 ชั่วโมงนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ใช่ค่ะเป็นอย่างเดียวที่มีความรู้สึกว่าสามารถอยู่กับมันได้นานค่ะ
อืม
น่เป็นการ
พี่ถามหีน่อย
ฝึกไปในตัวด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะก็พูดถูกในตรงที่ว่ามันช่วยเราฝึกเรื่องสมาธิได้
แล้วมันดีขึ้นไหมฮะไอการสมาธิสั้นเราหายไปไหมมันมีผลต่อการเรียนด้วยไหมฮะ
อืม
มันมีตรงที่เราตอนที่เราทำการบ้านตอนที่เราใช้ความคิดในการคิดงานน่ะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
สมมติว่างานหนึ่งชิ้นเนี่ยสมมติจะวาดภาพลีโอเนี่ยลีโอนาร์โดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งชิ้นเราต้องดูภาพจากตัวอย่างก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วเราก็ไป
เริ่มสเก็ตค่ะ
สเก็ตแล้ว
สเก็ตมือขึ้นมา
อืม อืม
ก็ลากตามเข้าไปเลยอันนี้สมาธิเริ่มมาแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่การที่จะวาดภาพได้หนึ่งภาพถ้าอารมณ์มันไม่ได้
เออ
ใช่ค่ะอันนี้มีส่วนมากเพราะว่า
อืม
ทำยังไง
หนูไม่ทราบเหมือนกันว่าคนอื่นเป็นยังไงแต่ในความคิดของหนูเนี่ยอารมณ์มันต้องมาก่อนจริงๆคือตอนเด็กๆเนี่ยคิดไว้แล้วว่า
อือฮึ อ่าฮะ
โอ๊ยทำไมจิตรกรมันจะต้องรอมีอารมณ์ก่อนแ
ใช่ อ่าฮะ
เออ
ต่พอโตขึ้นมาแล้วมันใช่จริงๆอะค่ะ
หนูบริหารจัดการยังไงน้อง
มันต้องมี
ใช่ค่ะ
เนยบริหารจัดการยังไงถ้าเกิดวันนี้อารมณ์ไม่ดีแต่งานมันเข้ามาแล้วเราต้องทำจัดการตรงนี้ยังไง
มันก็ต้องทำให้เสร็จอะค่ะถ้ามันเป็นงานอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความรับผิดชอบ
อือฮึ
เออ
ในส่วนนั้นแต่ถ้ามันเป็นการวาดเล่นอะไรของเราเนี่ยมันก็จะต้องมาจากความชอบของเราถ้าเราชอบมากไอ้ความตั้งใจมันจะออกมาเอง
เคยระบายอารมณ์ที่ไม่ดีออกมาเป็นภาพวาดไหม
เออ
ใช่เคยค่ะบ่อยมาก
เป็นภาพมันออกเป็นไงสมมติโกรธพี่มากว่าพี่ภาพพี่มันออกมาหน้าตาหน้ามันจะเป็นยังไง <laughs> มีแบบนี้ไหม
คือ หนู ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอารมณ์โกรธเนี่ยหนูจะใช้เป็น charcoal อะค่ะก็คือแท่งถ่านอย่างเงี้ยแล้วก็ละเลงบนเฟรม
อืม charcoal แท่งถ่าน
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ลักษณะภาพของหนูเนี่ยคือลักษณะของการใช้พวกแนวดินสอ
ใช่ค่ะ
ดินสอใช่ไหมคะไม่ใช่ภาพสีน้ำ
ถ้า สีน้ำหนูไม่ค่อยถนัดค่ะ
อืม
แต่จะเป็นภาพแบบเนี้ยใช้ดินสอแล้วก็ทำได้เป็น3มิติซะด้วยดูภาพนะคะคุณผู้ชมเหมือน3มิติเลย
นี่ อ่าฮะ
ค่ะ
นี่ต้องไปเรียนรู้มาจากไหนไหมหรือว่าเราฝึกเองด้วยตัวเอง
ไอ้ฝึกเองด้วยเนี่ยเป็นบางส่วนด้วยแล้วก็ได้รับมาจากพี่ชายด้วยพี่ชายจะสอนตอนก่อนเข้ามหาลัยอะค่ะ
แสดงว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวของนักจิตรกรเลยทีเดียว
มีจริงๆแล้วมีแค่พี่ชายนะคะที่ ค่ะสนใจในด้านศิลปะอะค่ะ
อื
แต่เซตฮอร์โมนนี่
ม
ทำเอาน้องเนยดังทั่วประเทศเลยนะ
ค่ะจริงๆมันวาดจากความชอบของหนูอะค่ะแต่ก็ดีใจที่คนผลตอบรับดีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมฮะ อือฮึเพราะว่าเวลาอะไรที่เราทำอะไรที่เรารักเราตั้งใจกับมันมันจะถ่ายทอดออกมาได้
อืมความชื่นชอบ
ใช่ค่ะ
ผ่านความรู้สึกผ่านลายเส้นได้ออกมาอย่างสวยงาม
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
นะ
วันนี้ถือว่าค้นหาตัวเองเจอแล้ว
อือฮึ
ค่ะ
ใช่ไหมคะอยากฝากอะไร
ความฝันสุดท้ายของเราคืออะไรฮะจริงๆเราอยากจะทำอะไร
ของ ค่ะด้วยที่หนูเป็น
อือฮึ
นักศึกษาในคณะศิลปกรรมของมกรุงเทพสาขาออกแบบนิเทศศิลป์เนี่ย
ครับ
ก็คือความฝันแน่นอนแน่วแน่ของหนูก็คือออกมาเป็นนักออกแบบ
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งออกแบบเป็นนักออกแบบวาดภาพประกอบแล้วก็ทำ motion graphic ค่ะ
อืม
เป็นสองสิ่งที่หนูชอบมากที่สุด
อือฮึ
แล้วอยากฝากอะไรไปถึงน้องๆที่เขายังหาตัวเองไม่เจออยากได้แบบเนยบ้างอยากหาตัวเองเจอแล้วมันได้แบบเนี้ย
อืม
ค่ะก็ฝากถึงน้องๆนะคะว่า คือในเวลาที่เราเรียนมัธยมเนี่ยอย่าเอาแต่วิชาการให้เราขอให้มีเวลาว่างสักนิดนึงเนี่ยมาค้นหาตัวเองอย่าให้มันสายเกินไปเพื่อ
อือฮึ
อืม
อือฮึ
ที่เราจะได้เนี่ยมีเวลาพัฒนาส่วนนั้นแล้วก็นำมาใช้ในการสอบเข้า
อือฮึ
ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้ยกทัพทอล์คเชิญน้องเนยมาต่อยอดทางความคิดต่อยอดทางไอเดียให้กับคุณผู้ชมนะครับใครที่อยากจะเดินตามน้องเนยด้วยการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการสร้างสมาธิกับตัวเองเริ่มต้นจุดเดียวเลยฮะ
ค่ะ
รักกับมันก่อนเราเริ่มต้นมัน
ใช่ค่ะ
ทำได้ดีอย่างมากๆเลยวันนี้ขอบคุณน้องเนยด้วยนะฮะที่ให้เกียรติกับ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยกทัพข่าวเช้า
ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ค่ะเอาล่ะ